<gasps> หล่อมาก <laughs> ดึงไม่ขึ้น <laughs> โอ้ยเขินน่ะสดใสไปหมดเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับ Ah-Arr Thipphawan นะคะ วันนี้อาจะมา reaction รายการเที่ยวหาเรื่องของน้องGulfKanawut เป็น อี พี ที่สองนะคะ ใน อี พี ชวนกลัฟลุยสวนเก็บผักทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ชมความน่ารักของน้องกลัฟพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ปิ๊ง โอ้ยรอยยิ้มดีค่ะฉัน
ถ้าเรื่องใช้แรงเนี่ยต้องให้น้องกลัฟมีน้องกลัฟผมเนี่ยเป็นคนแรงเยอะฮะนักกีฬาครับฟุตบอลชอบเตะด้วยเตะปี๊บดัง
อ่า อื ม
อ๋อนั่นแรงขาไม่ใช่แรงแขนใช่ไหม เอาเอา เอา ข้าวอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยโอ้ป้าต้องเก็บโอ้ยเอาเนี่ยลงไปในนี้
โอ้อันอันนี้ยากมากครับ
ดำนาค่ะ
แล้วที่ผมเคยเห็นเขาโยนกันนะ ให้ผมปักคนเท่าไหร่ฮะ
อืม
พี่ครับ แปลงของพี่เป็นเป็นสิบไร่นะครับผม
หุยลงเรือ
จะลงธรรมดาไม่ได้ครับผม โอ้โห
โอ้ยเล่นใหญ่
เล่นใหญ่ได้ดู
เล่นใหญ่ไฟกระพริบ
อายุก็เยอะแล้ว เอ้ย มันจะเล็กไปไหนเนี่ยเสื้อเนี่ยครับมันจะติดคอมันก็ไปใส่พอดี
เสื้อมันไม่ได้เล็กแต่ว่าพี่ตัวใหญ่หรือเปล่าคะ หล่อมากเมื่อกี้น้องกำหล่อมาก โอ้ยอยากเป็นเสื้อชูช
ทำนานี่น้องเขาเต็มที่นะนี่เพิ่งอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนนี่จะให้ลุยอะไรต่อฮะ
ีพ
อันนี้ที่ปฐมออร์แกนิกฟาร์มค่ะ
อืม
อ๋อจุดที่สองแล้วสะพานไม้ที่ก็มีที่มงที่มา
อื
ใช่ค่ะสะพานไม้นี้คือมาจากโรงละครของเราค่ะ
ม อื
โอ
ม
ซึ่งแต่ก่อนเอ่อเรามีโรงละคร
้
แล้วก็ตอนนี้เราปรับเปลี่ยน
ครับ
มีการรื้อโรงละครใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไม้มาใช้เกิดประโยชน์ ก็คือเอามาสร้างสะพานตามทางเดินที่เราเดินมานี่เอง
อืม รื้อลงละคร
โอ้ที่บอกว่าระยะเกือบเป็นร้อยร้อยเมตรเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่า
แล้วข้างหน้าของเรานี่
คุณพสินค่ะ
ชอบรื้อนะ
เป็นหัวหน้าปฐมออร์แกนิกฟาร์มค่ะ
อ้าวนี่พี่ประสิงห์ของเรา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห แต่งตัวซับมอห้อมสลอเลยครับผมเอาละฮะภารกิจต่อไปที่วันนี้พี่อยากให้น้องกลัฟได้มาลองสัมผัสดูก็คือเรื่องของ
อ
พืชผักื เมื่อนี้เราข้าวแล้ว
ม
อ่า
เรารู้วิธีเส้นทางของข้าวแล้วตาเนี้ยเราจะเอากับข้าวต้องทำกับข้าวด้วย
อื
ได้ครับ
ม
เคยทำไหมกับข้าว
ก็นิดนิดนึง
เฮ้ยไม่นิดดิต้องกินด้วยดิเดี๋ยวพี่กับตาต้องกินด้วยพี่ประสิงห์กินด้วยนะ
ต้องต้องชิมด้วยนะคะใช่
ไม่รู้กินได้ไหมอ่ะ
นี่
อุ้ยแต่ถ้ากลัฟทำให้กินก็จะกินทั้งหมดนะคะ
อ๋อ ต้องเก็บเอง ที่นี่เราทำเองหมด
เก็บเอง ทำเองหมดเลยค่ะ
ทุกอย่างทำหมด
ตักครับผมได้ยินมาว่าผักนี่เเป็นผักออร์แกนิกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
แล้วคำว่าออร์แกนิกกับปลอดสารเนี่ยมันต่างกันยังไง
เออ
อืม
ออร์แกนิกกับปลอดสารต่างกันตรงที่ว่าปลอดสาร
จริงด้วย
มันยังมีสารปะปนอยู่
อืม
แต่ว่าออร์แกนิกก็คือไม่มีสารเลย
อื
ก็คือตั้งแต่ดินก็จะไม่มีสารเจือปน
ม
คนที่ทำเอ่อสารสารเคมีอะค่ะใช้สารเคมีมา
ครับ
ถ้าจะมาทำออร์แกนิกก็ต้องมีการพักหน้าดินก่อน สองถึงสามปี
โห
ตรงนี้ไม่มีสารอะไรเลยเพราะมีการพักหน้าดินไปแล้ว
ใช่ค่ะ
สองถึงสาม ปีซึ่งมันไม่ใช่มาทำง่ายๆนะอย่างที่
อืม
นานนะ
ใช่ค่ะ
คำถามนี้นะเพราะว่าต้องพักไปก่อนอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีสารเคมี
ใช่ค่ะ
แล้วค่อยมา
เลยค่ะมีแต่สารอาหารที่ดีต่อใจ
ลงกันใหม่ อย่าบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือพักมาหมดแล้ว
ใช่ค่ะ ที่นี่เราทำมาประมาณเกือบสิบปีได้แล้ว
โอ้ my god อุ้ยเป็นสวนจริงจังเลยอ่ะ น่าไปโอ้ย โอ้ย
ก็วันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้งกันก่อนเนาะการเก็บเก็บยังไงครับ
ไม่ทราบ
พอไม่ทราบ
<laughs>
การเก็บเก็บง่ายๆหนึ่งวิธีแรกนะครับ
ถอนขึ้นมาเลยเหรอคะ
ก็คือเราถอนทั้งรากมาเลย
อ๋อถอนทั้งราก
อ่าถอนทั้งรากนะครับ ตัวนี้หนึ่งวิธี
ถอนรากถอนโคน
เพราะว่าถ้าเราถอนทั้งรากอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวรากเนี่ยเอาไปทำเป็นปุ๋ยต่อได้ด้วย
อ๋
อ่านะครับ
ก็คือเด็ดได้ทุกต้นเลยใช่ไหม
อ
ใช่ทุกต้นได้เลยครับ รู้เปล่าผักบุ้งนี่กี่กี่วัน
<laughs> ดึงไม่ขึ้น
ที่เขากินกัน เนาะตัวนี้สิบเจ็ดวันเขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้ว
อืม
อ่า ถ้าเป็นผักบุ้งถ้าเกินยี่สิบวันไป
ของผมไม่มีราก
เริ่มจะ
เด็ดเด็ดออกมา
ตัวนี้
เฮ้ยเอาลากด้วยโอ้โห
เอาลองดึงใหม่
ดึงทั้งหมดเลย
ดึงไม่
ดูครับ ลอง
ต้องถอน
ขึ้น
ดึงใหม่ดู
รากถอนโคน
วิธีดึงนะครับ
เอออ่ะลองจับดูแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ อ่า
อ่ามีรากนิดนึงครับ
<laughs> โอ้ยเอ็นดูไม่มีราก
ดูครั้งแรกครับ ครั้งที่ มีนิดนึง ครั้งที่สามนี่เต็มที่อ่ะลอง
เต็มรากแล้วอ่ะ
เห็นไหมเริ่มเริ่มจะได้แล้วอ่า
อ่าเก่งมากคร
ต่อไปไปไหนัครับพี่ประสิน
บ
เดี๋ยวเราจะเก็บผักกาดขาวต่อนะครับ
ผักบุ้งเสร็จแล้ว
ผักกาดขาวทำอะไรกินครับ
กาดขาวทำ แกงจืดได้ไหมครับ
แกงจืดต้องห
อ
ูแกงจืด
อย่าครับ
ืม
อย่าทำเกิน
ทำได้ค่ะ
อย่าทำเกินความคิดครับผม
<laughs> อย่าทำเกินความคิด อืม
โอ้ยกพวงเลย เขาเรียกว่ากินกินรากกินโคนเลยนะ
<laughs> โอ้ย โอ้ยคนน่ารัก
โอ้โห
เรียบร้อยแล
ไม่ยก
้ว
กระทะไหม้แล้วเห็นไหมกระทะไหม้ เป็นไงฮะพี่น้องผ่านไหมครับไปเก็บผัก
ผ่านผ่านครับได้ยันมะเขือยาวแล้ว
อืม
เมื่อนี้เห็น
ที่จะมาผัดไก่
ได้ยันมะเขือยาว
ขำๆอะไรไปเด็ดอะไรทั้งล่างครับพันทั้งล่างเลยฮะ
ไม่
<laughs>
ไม่เขาเกิดเขาบังคับเขานึกว่าจะเก็บผักบุ้ง
อ๋อ
เขาคิดเป็น watercress เลยยกเลยทั้งพวงเลย
ชิน แล้วมันเป็นไงฮะตายไหมฮะ
ไม่ตายไม่ตายครับ
อ๋
เดี๋ยวปลูกใหม่ได้
ปลูกใหม่ได้
อทำได้ทำได้
เดี๋ยวปลูก
ค่ะ
เมนูวันนี้ที่เราจะทำก็คือผัดผัก
ใหม่
แล้วพี่เอาไข่เจียวนะพี่เอาง่ายสุด
อืม
ได้ครับ
ไข่เจียวนี่จะใส่อะไรไหมเห็นนี่บอกจะใส่สาระแหน่
อืม
สาระแหน่ไม่ได้เก็บมาครับ
เอาไม่ได้เก็บมา
อืม
พี่จะทำไข่เจียวให้
ของรวมเนาะ
กระทะรอกิจกรรม
มาเที่ยวเดียวเลย
อุ้ยความ
หรือว่าใครมาถึงก็อยากจะทำนี้อันนี้มีทุกคน
ค่ะ
เข้าบ้าน
มากหรือว่ายังไงไหม
กิจกรรมทำกับข้าวอะค่ะเอ่อต้องเป็นขอเป็นกรุ๊ปสิบท่านขึ้นไปค่ะ
แวะกันมาฮะสวนสามพรานนี่เองผัดผักได้ไหมฮะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
อันนี้กินกี่คนครับผม
อันนี้กินสี่คนเราครับ
<laughs> สี่คนแล้วนะ
ครับ
แต่ผัก
โอเคเอาผักผักผัก
กรอบมากนะครับ
ผักกรอบมากเลยครับ
มีพี่เตรียมแล้วต้องใส่อะไรไหมกราฟที่ชอบกินไข่เจียวอ่ะ
กินชอบครับ
โอเคเอาใส่อะไรไปใส่ทั้งรุ่นเลยเข้าไปเลย
อันนี้ผมต้องใส่
เอาไม่เอาไม่ใช่เหรออ๋อ
ชิ้นมันใหญ่ไปไหมคะ
ไม่ใช่เหรอไม่รู้
เราใส่ เราเนาะ
เออก็ทำไปเลย
โอ้ย
นี่ครับนี่
ตัวไหนฮะ
มะเขือยาวเนี่ยบางคนทำเป็นอย่างนี้แต่งั้นโอ้โหรวมยังไงก็ไม่รู้เลย
<laughs>
กิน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 
เอาแล้ว โอ้ย
ว้า
โอ้
ว
ครับ
เฮ้ย
สุด
ขอหน่อย
กลัวกินนะเลยครับ
<laughs> อุ้ย
มันจะหล่น
มันจะหล่นไหมครับ
น้องครับ
อุ้ยลุ้นครับ
พี่ขอเถอะ เกือบจะสวยแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าไข่อะไรครับ
<laughs>
อ่าตัวนี้ มะเขือเนาะผัดมะเขือ
ไข่มะเขืออ่ะอย่างหนึ่งครับเมนูสุดท้าย
ไข่มะเขือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ที่เราจะลองวันนี้
มัน
น้ำมันนิดนึงเนาะ
อ่า
ไฟแรงๆพุ่งพู่
อุ้ย
เอาเลยนะพี่ไปก่อน
ไฟมันจะขึ้นไหม
เขินน่ะ เขินน่ะ
กัฟดูเก่งๆนะ
รู้ว่ากัฟทำกับข้าวให้เรากินตอนเช้า
เวลาถ่ายละครพี่ไม่เห็นเก่งขนาดนี้เลย
ทำไม่เป็นครับ
ตอนเย็นตอนเที่ยงก็
เขาเรียกว่าผู้หญิงจะมอง
ต้องเป็นพ่อ
เขิน
ต้องเอ
บ้าน
แล้วโอ้ยเขินน่ะ
อ
อุ้ย
อันนี้คืออะไรนะข้าวที่เราเตรียมไว้
อันนี้เป็นข้าวห่อใบบัวค่ะแล้วก็จะมีหมูทอดหรือว่าหมูแดดเดียวอันนี้เป็นน้ำพริกปลาผัดพริกขิง
แล้วก็ โอ้โหื
อ ม
ดูดีกว่าของเราอีกอะ ลองชิมก่อน
<laughs>
ลองชิมน้ำพริกมา
อ่ะทำไมไม่กินไข่เจียวตัวเองก่อนอ่ะ
อืม
นี่ผมกิน
<laughs>
โอเค
ไข่เจียวมะเขืออยู่
อ
เออ ไหนลองชิมของพี่เขาสิ
ืม
ได้ไหม เป็นไง
อ
มะเขืออร่อยืนะ
มกิน
อร่อยครับ
อืม
เก่งครับ
ไม่กินไข่เจียวอ่ะ ไข่เจียวกินยังอ๋อกินไข่เจียวด้วยแล้ว
ไข่เจียวมะเขือ
อ๋อ
โอเค อืม ไม่เคยชมอร่อยนะ
อ
เป็นไงครับผมที่วันนี้ที่หาเรื่องพามาได้สัมผัสวิถีการเกษตรอย่างนี้
ืม
แปลกดีครับเพราะว่าผมก็อยากอยากจะมาลองเที่ยวเชิงแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยได้มีโอกาสแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกๆเลยที่ได้มาทำอะไรแบบนี้ก็สนุกพอดีครับ
อืม เป็นไงบ้างชอบอะไรดำนากับเก็บผัก
อุ๊ย
ให้ดำนาแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยว
ชอบสายลุย
เอามาให้ไปเก็บต่อเพราะข้าวเหลือเยอะเลยตอนนี้ผลงานของน้องกลัฟที่จะติดตามตอนนี้ฝากแฟนๆเลยครับผม
อืม
ก็ตอนนี้ก็จะมีทางไทย The Series ซีซั่นสองครับยังไม่เปิดกล้องครับกำลัง cast นักแสดงใหม่อยู่ใน ซีซั่นสองนี้จะมีตัวละครเพิ่มขึ้นมา พวกอีเวนต์อะไรนี้ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Official ของบ้านแฟนคลับ GulfKanawut Official ครับผม
อื้อหือแล้วก็ฝาก
อืม
เทปนี้ด้วย ให้กับแฟนๆของน้องกลัฟด้วยครับ
ใครอยากเห็นอีกมุมหนึ่งของผมก็ติดตามเทปนี้ครับ
อ่า ใช่ครับ กดไลค์เที่ยวหาเรื่องเยอะๆด้วยอ่าฮะวันนี้ขอบคุณน้องกลัฟมากครับขอบคุณพี่ประสิทธิ์และขอบคุณ
อุ้ยชอบมากเลยค่ะอยากให้น้องกลัฟออกรายการแบบนี้เยอะๆเลย
นะครับขอบคุณมากครับ
น้องตั๊กมากเลยครับที่วันนี้พามาได้เรียนรู้ในเรื่องของวิถีการเกษตรอินทรีย์แล้วแถมเป็นออร์แกนิกด้วย
น่ารัก
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเที่ยวหาเรื่องรอบหน้าของเราจะไปที่ไหนต่อ และมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกนี่แหละครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่ากะเพราหน้านี่อร่อยจริง ไม่น่าเชื่อครับ ครั้งแรกของเราสองคนจะทำได้สุดยอดเลยพี่
อืม
<laughs> วันนี้ไปก่อนนะครับผม
<laughs>
สวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับผมครับ
กินเก่งจังเลยลูก อัพอัมอือหือ โอ้ย โอ้ย หืม สดใสมากเลยอ่ะ ผักออร์แกนิกที่ว่าสดใหม่ก็ยังไม่สดใสเท่ากับน้องกลัฟนะคะ <laughs> โอ้ยสดใสมาก โอ้ย อืม ความน่ารักสดใสของโลกใบนี้ โอ้ย โอ้ย ค่ะทุกคนก็ได้จบไปแล้วนะคะสำหรับ Reaction อี พี สอง ของเที่ยวหาเรื่องนะคะ น่ารักมากสดใสมากค่ะทุกคนยิ้มจนแก้มจะแตกอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้คือปวดแก้มไปหมดเลย คือแบบน่ารักมาก โอ้ยอยากให้น้องกลัฟไปออกรายการแบบนี้อีกจังเลยนะคะ พาน้องไปออกรายการแบบ แนวแนวตลกหรือว่าแบบแนวแนวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ โอ้ยคือแบบน่ารักสดใสไปหมดเลยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ชอบรายการหรือชอบน้อง ชอบทั้งคู่นะคะ ชอบรายการด้วยชอบน้องด้วยนะคะ เฮ้ย <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อาด้วยนะคะ ถ้า อาดูเพี้ยนๆไปก็โปรดจงรู้ไว้ว่าข้างรักน้องนะคะ เขิน บ๊ายบายค่ะ